เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สามของทางรายการนะคะและก็ในที่สุดค่ะการผลักดันของฝ่ายคนเสื้อแดงนะคะเพื่อที่จะให้มีการย้ายตัวผู้ต้องราชทัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะไปถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการนะคะที่เป็นการอ้างออกมาจากมติของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติหรือว่าคอปคือเช่นเดียวกันกับมาตรการเยียวยานะคะที่รัฐบาลนั้นเพิ่งดำเนินการไปก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะโดยผู้ต้องราชทัณฑ์นะคะที่ถูกย้ายไปอยู่ที่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่นั้นก็มีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คนด้วยกันจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ คนนะคะโดยที่เหลือรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับโทษความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์จำนวน สิบสอง คน
ปฏิบัติการที่เป็นจริงในระดับเริ่มต้นเท่านั้นเอง ที่ว่า ได้มีความพยายามแก้ปัญหา ของความขัดแย้งทางการเมืองอันเนื่องมาจากความแตกต่างความคิดเห็นทางการเมืองเพราะฉะนั้น อาจจะมีหลายเสียง บอกว่าดูมันดีเกินไปหรือเปล่า ความจริงมันก็คือคุกนะคะ ข้างบนก็มีห้องขังเป็นลูกกรงหมดมีห้องใหญ่หนึ่งห้องและห้องเล็กอีกสี่ห้าห้อง แล้วก็มีห้องน้ำอยู่แต่มันไม่ใช่คอนโดหรอกค่ะมันก็ยังเป็นห้องขังอยู่นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่า ได้แยกส่วนออกมาจากอา อาชญากรอื่นๆถึงแม้ว่าจะเป็นมนุษย์ที่เสมอภาคเท่าเทียมกันก็ตามแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นก้าวย่างของการที่แก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งคอปได้เสนอมาตั้งแต่ยุครัฐบาลอภิสิทธิ์และปคอปที่เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้และรวมทั้งฝ่ายกระทรวงยุติธรรมก็ได้ทำให้มันเกิดขึ้นจริงก็แสดงความยินดีแต่ว่าเราก็ยังขอเรียกร้องและวิงวอนว่ายังมีนักโทษเด็ดขาดจำนวนหนึ่งแล้วก็มีนักโทษในคดีหนึ่งหนึ่งสองอีกจำนวนหนึ่งขอวิงวอนขอร้องให้เขาได้มาอยู่ร่วมกันเพราะมันไม่ได้ดีเด่อะไรมันไม่ใช่ว่าออกจากคุกหรอกค่ะมันก็ยังเป็นคุกอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าเขาได้แยกส่วนออกมาซึ่งธรรมเนียมการแยกส่วนของนักโทษทางการเมืองเนี่ยมันมีมายาวนานแม้กระทั่งยุคเผด็จการสฤษดิ์ธนรัตน์เพราะนั้นโลกเราเนี่ยมันต้องหมุนไปไปข้างหน้าที่ศิวิไล ก็ขอร้องว่าขอให้เขาได้มาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะฮะเพราะว่า เขาจะได้มีเวลาศึกษามีเวลาพูดคุยนะฮะไม่ใช่ถูกลงโทษโดยการใช้แรงงานหนักเพราะเขายังไม่ได้ถูกตัดสินเลยและแม้กระทั่งที่เด็ดขาดไปแล้วก็ตามเพราะมันเป็นคดีอันสืบเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมืองค่ะ ทราบมีคำถาม
ค่ะและสำหรับการดำเนินการของกระทรวงยุติธรรมในครั้งนี้นะคะก็เป็นไปตามมติของคอปในข้อที่สามดังนี้ค่ะ คอปเห็นว่าการดำเนินคดีอาญาในคดีความผิดตามพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในความผิดฐานมั่วสุมกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไปตามมาตรา สองหนึ่งห้า แห่งประมวลกฎหมายอาญาและคดีที่เกี่ยวเนื่องซึ่งเป็นช่วงเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองทั้งก่อนและหลังการปฏิวัติเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รวมทั้งคดีที่เกี่ยวเนื่องกับการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แห่งประมวลกฎหมายอาญาและพรบที่ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ล้วนเป็นเรื่องที่มีลักษณะเกี่ยวเนื่องกับความขัดแย้งทางการเมืองรัฐบาลสมควรดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวกับการดำเนินคดีในความผิดดังกล่าวดังนี้ สามจุดหนึ่ง เร่งรัดตรวจสอบให้ชัดเจนว่าการแจ้งข้อหาและการดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหาและจำเลยสอดคล้องกับพฤติการแห่งการกระทำหรือไม่และทบทวนว่ามีการตั้งข้อหาที่รุนแรงเกินสมควรหรือการดำเนินคดีที่พยานหลักฐานอ่อนไม่เพียงพอต่อการพิสูจน์ความผิดหรือไม่ สามจุดสอง ดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อมีการปล่อยตัวชั่วคราวอันเป็นสิทธิพื้นฐานของผู้ต้องหาและจำเลยเพื่อให้ผู้ต้องหาและจำเลยสามารถต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์และลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวอันเกิดมาจากการถูกจำกัดเสรีภาพ สามจุดสาม สมควรจัดหาสถานที่ในการควบคุมที่เหมาะสมที่ไม่ใช่เรือนจำปกติเป็นสถานที่ควบคุมผู้ต้องหาและจำเลยดังเช่นที่เคยใช้กับนักโทษทางการเมืองในอดีต สามจุดสี่ สมควรที่จะนำเอาหลักวิชาการเกี่ยวกับความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านและความยุติธรรมเชิงสมานฉันท์มาศึกษาและปรับใช้ ด้วยเหตุนี้ค่ะในระหว่างที่มีการศึกษาถึงแนวทางในการนำมาตรการต่างๆที่เหมาะสมกับสถานการณ์ความขัดแย้งในประเทศไทยมาใช้ก็สมควรขอความร่วมมือให้อัยการได้ชะลอการดำเนินคดีอาญาเหล่านี้เอาไว้โดยยังไม่พิจารณานำคดีขึ้นสู่ศาลโดยต้องรอให้มีข้อมูลที่ครบถ้วนในทุกๆด้านที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ ซึ่งตามข้อเสนอของคอปนี้นะคะก็ถือว่ามีเนื้อหาบางส่วนค่ะที่โยงไปถึงผู้ต้องราชทัณฑ์ตามประมวลกฎหมายอาญาในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นนะคะโอกาสในการที่จะย้ายเข้าสู่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่ของผู้ต้องขังกลุ่มดังกล่าวนั้นก็ยังคงเปิดกว้างอยู่เสมอนะคะซึ่งพันตำรวจเอกสุชาติวงศ์อนันต์ชัยอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็เปิดเผยค่ะว่าสำหรับผู้ต้องขังที่กระทำความผิดนะคะตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และก็พรบคอมพิวเตอร์นั้นคณะกรรมการกรมราชทัณฑ์ค่ะก็มีมตินะคะให้มีการส่งความเห็นและก็รายชื่อไปให้กับคอปได้พิจารณาให้ความเห็นกลับมานะคะว่าผู้ต้องขังนะคะกลุ่มดังกล่าวนี้ถือว่าเข้าข่ายนะคะในการที่จะได้รับสิทธิ์ในการย้ายไปคุมขังในเรือนจำชั่วคราวหลักสี่หรือไม่ซึ่งขณะนี้นะคะก็ยังคงอยู่ในช่วงรอการตอบกลับจากทางคอปค่ะ
ผมที่ผมเรียนไปมันจะมีสองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของคดีความผิดที่เป็นคดีพิเศษนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวทางคณะกรรมการก็จะไปพิจารณากันดูก่อนนะครับยังยังไม่ยังไม่สามารถกำหนดวันเวลาที่แน่นอนได้
มีการให้กรอบระยะเวลาไหมคะว่า
ยังไม่มีครับยังไม่มี ก็ในในส่วนของความเห็นคอปเนี่ยก็มีความเห็นมาตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุสิบเก้ากันยานะครับซึ่งก็หมายรวมด้วยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่กับตัวของผู้ถูกขังด้วยนะครับเพราะว่าอย่างบุคคลที่เราย้ายมาทั้งหมดเนี่ยเราจะมีการสอบถามว่าเขามีความประสงค์หรือเปล่านะครับถ้าเขามีความประสงค์แล้วถึงจะย้ายแต่ถ้าเขาไม่มีความประสงค์แล้วก็ยังไว้ที่เดิม
ค่ะท่านผู้ชมคะและสำหรับสิ่งที่สังคมนะคะจะต้องร่วมกันพิจารณาในพฤติการนะคะทางด้านคดีของนักโทษและผู้ต้องหาที่กระทำความผิดนะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองในจำนวนสิบสองคนด้วยกันที่กำลังจะถูกเหมารวมนะคะว่าเป็นคดีทางด้านการเมืองนั้นถือว่าเป็นข้อสรุปที่สมเหตุสมผลหรือไม่ คือหนึ่ง นายวราวุธนะคะฐานังกรหรือว่าสุชาตินาคบางไทรเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดได้ขึ้นกล่าวปราศัยบนเวทีนปช.ที่ท้องสนามหลวงจับจ้วงล่วงเกินสถาบันด้วยถ้อยคำหยาบคายทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติยศโดยเจตนาจำคุกหกปีจำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกสามปี สอง ในวันชัยแซ่ตันกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนื่องจากแจกจ่ายเอกสารเข้าข่ายหมิ่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสองศาลตัดสินจำคุกห้าปี สาม ในนัทสัตยาพรพิสุทธิ์ตัดสินจำคุกสี่ปีหกเดือนเนื่องจากวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ส่งข้อมูลภาพและเสียงที่มีลักษณะหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ให้กับนายอิมิลิโอ เอสเตแบนอายุ สี่สิบหก ปีชาวอังกฤษ สี่ นายเสถียรรัตนวงศ์ตัดสินจำคุกสามปีปรับ ห้าหมื่น บาทเนื่องจากขายซีดีที่มีเนื้อหาเข้าข่ายหมิ่นสถาบัน ห้า ในเลอพงษ์วิชัยคำมาศหรือว่าโจกอร์ดอนตัดสินจำคุกห้าปีให้การรับสารภาพเหลือสองปีหกเดือนโดยระหว่างวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มีการนำข้อความเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นข้อความหมิ่นประมาทเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ในบล็อกแสดงความคิดเห็นในอินเทอร์เน็ตและอ้างตัวเป็นผู้แปลหนังสือต้องห้ามนำเข้ามาในราชอาณาจักรชื่อ The King Never Smile หก ในทันทวุฒิทวีวโรดมกุลตัดสินจำคุกสิบสามปีอยู่ระหว่างการอุทธรณ์โดยเมื่อระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มีนาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม ต่อเนื่องกัน นายธันทวุฒิได้เผยแพร่ข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ผ่านเว็บไซต์นปช ยู เอส เอ โดยมีข้อความดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ในประการที่จะทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติยศจงใจสนับสนุนยินยอมให้ผู้อื่นเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ต้องห้าม เจ็ด นายอัมพลตั้งนพกุลหรือว่าอากงตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปีในกรณีของการส่ง เอส เอ็ม เอส ที่มีข้อความหมิ่นพระบรมเดชานุภาพไปยังโทรศัพท์ของเลขานุการนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แปด นายสุริยันกกเปลือยตัดสินจำคุก สาม ปี สิบห้า วันเนื่องจากโทรศัพท์ไปยัง หนึ่งเก้าหนึ่ง ข่มขู่จะวางระเบิดโรงพยาบาลศิริราชและมีถ้อยคำบางช่วงบางตอนแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์และพระราชินี เก้า นางสาวดารณีชาญเชิงศิลปกุลตัดสินจำคุก สิบห้า ปีจากกรณีที่มีการปราศัยบนเวทีการชุมนุมท้องสนามหลวงระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งมีเจตนาดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์รวม สาม ครั้งเป็นความผิด สาม กระทงลงโทษจำคุกกระทงละ ห้า ปีรวมเป็น สิบห้า ปีส่วนอีก สาม คนค่ะก็อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีนะคะประกอบไปด้วยนายสมยศพฤกษาเกษมสุขบรรณาธิการนิตยสาร Voice of ทักษิณซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีเนื้อหาที่หมิ่นสถาบันนายสุรพักษ์ภูชัยแสงกรณีโพสต์ข้อความและภาพถ่ายลักษณะดูหมิ่นหมิ่นประมาทหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายเบื้องสูงลงใน เฟซบุ๊ก และนายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ในกรณีของการปราศัยหมิ่นสถาบันในงานเสวนาตาสว่างกว่าเดิมครั้งที่สองที่ อิมพีเรียลลาดพร้าวเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พฤติกรรมโดยรวมนะคะของผู้ต้องหาและนักโทษเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนค่ะว่าเกิดมาจากการดูหมิ่นหมิ่นประมาทและแสดงความอาฆาตมาตร้ายอย่างไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตอย่างแน่นอนซึ่งการอ้างว่านะคะผู้ต้องราชทัณฑ์ในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นเป็นคดีทางด้านการเมืองคือความพยายามที่จะช่วยเหลือผู้กระทำความผิดทั้งทั้งที่มีการปรากฏหลักฐานอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่านี่คือการกระทำความผิดทางอาญาและถือว่าเป็นการจงใจบิดเบือนใส่ร้ายโดยเอาคำว่าสิทธิและก็เสรีภาพมาบังหน้าเท่านั้นใช่หรือไม่ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ